นายณรงค์พล คิดอ่าน นายอำเภอแม่สาย ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมตัดเสาไฟฟ้าต้นแรก โครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้า เป็นเคเบิลใต้ดิน
ถึงสี่แยกศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน
จากหน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมาสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่หนึ่ง
เพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนพหลโยธิน
ไปจนถึงสี่แยกศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมัน
การไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่น
ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและเทศบาลตำบลแม่สายจัดขึ้น
เป็นการแก้ไขปัญหาทางเดินเท้าที่มีความคับแคบ โดยสอดคล้องกับนโยบายการจัดระเบียบพื้นที่เมืองชายแดน
ณบริเวณหน้าด่านพรมแดนแห่งที่หนึ่ง โดยมีนายชัยยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สาย
ให้มีความสวยงามปลอดภัย รักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง อีกทั้งยังเป็นเทศบาลสี่ในวันนี้
นางสาวอุบลใจวรรณะนายกเทศมนตรีเทศบาลแม่สายมิตรภาพ
ซึ่งจะเป็นก้าวฐานะตลาดการค้าชายแดน
พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานราชการ ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมภายในงานครั้งนี้ วัตถุประสงค์โครงการเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของถนนพหลโยธิน ทำให้เกิดความมั่นคงของระบบจำหน่ายไฟฟ้า ความปลอดภัย ตลอดจนทัศนียภาพที่สวยงาม สอดรับกับบรรยากาศและศักยภาพของอำเภอแม่สาย ที่เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวในระดับสากล และเป็นเขตพัฒนาพิเศษ ชายแดนส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน ตลอดจนเป็นการแก้ไขปัญหาการไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของสายไฟฟ้า สายเคเบิลสื่อสาร ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนและนักท่องเที่ยวได้